พี่พูดอย่างนี้ก่อนแล้วว่าในการประกวดเนี่ยอยากให้ทุกท่านที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยมีหลักการก่อนว่าดนตรีนั้นเล่นด้วยความรัก การแข่งขันไม่ได้เอาแพ้ชนะนะครับถ้ามีความรักแล้วสิ่งที่ออกมามันจะเป็นความสุข เล่นอย่างธรรมชาติเล่นอย่างไม่เกร็งนะครับน้องๆที่มาในรอบนี้ก็ ภาพรวมก็ดูดีแต่ก็ยังมีในส่วนที่เกร็งอยู่บ้างอยากให้น้องๆได้ปรับปรับปรุงให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้น ในส่วนของทางเพลงต่างๆเนี่ยก็คุณครูผู้ดูแลหรือผู้ที่มีส่วนการให้ให้ ทำทางออกมาเนี่ยก็ให้ดูความเหมาะสมให้ดูฝีมือน้องๆบางทีทำออกมาทางก็ดูสวยหรูแต่ว่าน้องทำไม่ถึงมันก็จะเป็นการเสียคะแนนไปนะครับเพราะว่าดนตรีเหล่านี้มันต้องทำด้วยความพอเหมาะพอดีแล้วก็ให้รักษาแบบแผนไว้ด้วยนะครับ
เกณฑ์ในการประกวดศรทองก็จะมี ต่างๆนะครับประมาณห้าข้อสิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือเรื่องพื้นฐานของการ เล่นจะเข้ที่ถูกต้องนะฮะการใช้นิ้วที่ถูกต้องนะครับท่าทางในการนั่งบรรเลงแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ มีความจำเป็นดีเป็นเลิศนะฮะจะต้องฝึกซ้อม ให้มากหน่อย แล้วก็จะจำได้แล้วก็สามารถเล่นได้ราบรื่นไพเราะ
จะเข้เนี่ยเป็นเสียงตายนะครับหรือเป็นเครื่องที่มีเสียงสั้น ดีดเข้าไปกึ่งหนึ่ง ผิดก็ผิดเลยถูกก็ถูกเลยเพราะฉะนั้นจะเข้ต้องเป็นเครื่องมือที่ชัดเจน จะแจ้ง ทำยังไงดีดให้ชัดทุกคำ นะครับจะสะบัดสะบัดยังไงให้ชัดดีดเข้าดีดออกทำยังไงให้น้ำเสียงดีให้น้ำเสียงสม่ำเสมอไม่ใช่ดีดไม่ออกเบาไม่เข้าหนักซึ่งเราจะเรียกในภาษาศัพท์จะเข้ว่าเสียงขโยกนะครับขโยกเนี่ยมีสองลักษณะคือขโยกไม่ดีดเป็นติดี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 ติเป็นขโยกแบบนี้คือมันกระตุกกระตุกกับขโยกที่น้ำหนักคือดีดเข้าออกเนี่ยน้ำจังหวะเสมอกันอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่แต่น้ำหนักกลายเป็น หนัก เบาหนัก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 นะฮะ มันก็เลยกลายเป็นขโยกในอีก แบบหนึ่งก็ต้องระวังในเรื่องของการ ทำน้ำเสียงยังไงให้มันชัดเจน ไม่หนักเกินไป รู้จักประคบไม้ประคบมือ จะเข้มันมีศักยภาพในการรองรับน้ำหนักมือเราเท่าไหน ถ้ามันมากเกินไปแล้วเสียงมันแตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องลดน้ำหนักมือลง ทำเท่าที่ยังเพราะอยู่นะครับ ดีดดังเท่าที่เสียงจะเข้นั้นยังเพราะอยู่นี่คือหลักการ
ด้วยประสบการณ์นิดนะฮะที่ขอพูดอยู่ก็คือผมเล่นเพลงกินนอนรำเนี่ยในคราวที่ทำ มโหรีถวายสมเด็จพระเทพในเรื่องตับพระแก้วมรกตเมื่อประมาณปีสองห้าสองห้านะครับเอ่อตอนนั้นเนี่ยกินนอนรำเราเล่นเสียง มโหรีคือเสียงเพียงอล่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เราแต่งเนื้อเติมเข้าไปเนี่ย เสียงที่เนอเนอเนี่ยจะไม่มีชุดเสียงเพียงอล่างเนี่ยเป็นชุดเสียงมโหรีที่เพราะนะครับแต่ในอันนี้เนี่ยเราใช้เสียง เหมือนจะเป็นเสียงเสียงนอกนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นมันจะมีบางส่วนที่บางครั้ง ครูที่อาจจะเป็นครูปี่พาทย์นะเล่นลูกไล่ๆลูกนักเรียนเนี่ย เอ่อพอเด็กทำบางทีเด็กอาจจะกระโดดข้ามนิ้วไม่ได้อะไรเล่นเล่นไปเนี่ยมันจะมีส่วนบางส่วนที่เป็นเสียงที่เนอ บางลูกที่เป็นขยี้ที่มากนะฮะ ซึ่งถามว่า เออ มันโอเคไหมมันก็ไม่ค่อยโอเคนักหรอกนะเพราะอย่างคุยกับ ซอเขาจะพูดเหมือนกันว่าทุกคนพยายาม ให้มันมีลักษณะคล้ายกับ เพลงเดี่ยวมากไปนิดนึงแต่ก็เราก็เข้าใจว่าการประกวดเนี่ยก็อยากจะให้ มีความโดดเด่นออกมานะก็เลยก็เลยดูรวมๆเอาอันที่ ฟังดูโอเคผิดพลาดน้อยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ก็ให้คะแนนไป
ครับก็จากที่พี่ตัดสินมาหลายปีนะครับก็ ปีนี้พี่เห็นถึงพัฒนาการของความพร้อมของเด็กๆฝีไม้ลายมือ โดยเฉพาะเด็กที่มาจากต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่กรุงเทพต่างจังหวัดไม่มีแล้วครับตอนนี้ เนื่องจากว่าพี่ว่าเดี๋ยวนี้สื่อมันไปไกลแล้วก็ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วก็เท่าที่จะพัฒนาได้ก็พัฒนาไปแล้วฝีมือก็ดีขึ้นก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับ เรื่องกลอนเพลงเนี่ยเอ่อเรื่องนี้มันเหมือนการชอบ ชอบทานอาหารนะเป็นรสนิยมพี่ว่า ทีนี้การจะตัดสินว่าของใครดีไม่ดีเนี่ย มันต้องเทียบแบบเรื่องของบันไดเสียงเรื่องของกลเม็ดเด็ดพรายเรื่องของความแนบเนียน ที่ที่ใส่เข้าไป จากที่พบตรงนี้เนี่ยบางคนเด็กเด็กบางคนมีฝีมือประมาณเจ็ดเนาะแต่ครูที่ทำทางเพลงให้เนี่ยใส่เข้าไปเต็มสิบเนี่ยเด็กจะทำไม่ได้หรอกแล้วทำให้การฟังดนตรีเนี่ยมันจะดูสะดุดสะดุดไปนิดนึงก็อยากจะให้ ดูฝีมือเด็ก ดูเครื่องดนตรีที่มีประสิทธิภาพ มีไม้ดีดที่พอเหมาะพอดีกับนิ้วของเด็ก เพราะที่เห็นเนี่ยบางคนใช้ไม้ดีดใหญ่มาก มันเหมือนคนที่ค้ำถ่อแล้วมันก็จะแบบทำให้กระโดกกระเดกเวลาดีดมันจะมันจะ control หรือบังคับน้ำหนักมือได้ไม่ดีเท่าที่ควร ที่ดีดได้ทุกวันนี้เพราะว่าความคุ้นชินแล้วก็ทักษะ อย่างจริงแล้วพี่อยากจะบอกว่าหลักการพื้นฐานนะมันต้องพอเหมาะพอดี แล้วก็ยังทำให้เกิดความกลมกลืนแล้วก็ไปได้ด้วยดีนะครับ